ฮัลโหล วันนี้น้องแคนจะมาโชว์อะไรครับ
เราเจอเลยครับ
เล่นตัวต่อครับ โอ้โชว์เต้นโชว์เต้น อ่า อ่าน้องแคนเต้นเต้นเต้น โอ้ มาทางนี้มาทางนี้
ดนตรีมาโต
ดนตรีไม่ตั้งเต้นใส่พัดลมเอาอืมอืมอืม
บาบลุนกับพ่อเลยครับ
ครับ
บาบลุนกับแม่มัน
โอ้ไปไปไปดูปลาบอลลูนไป
บาบลุนกับแม่เลยครับ
ปลาบอลลูนกับแม่ของเขา
บาบลุนกับแม่อื้ออื้อ
โอ้ปลาบอลลูนอื้อ
บาบลุนกับแม่ทำไหมครับ
ครับ
บาลุนกับแม่กินข้าว
ครับ
บาลุนกับ
อ่าน้องแคนจะโชว์เล่นตัวต่อให้พ่อดูครับ สิบห้า
สิบเอ็ด สิบสองสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่
อันนี้คือตู้เย็นน้องแคนน้องแคนเทตู้เย็นให้ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหตู้เย็นของเขา มันหนักมันหนัก โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีอะไรบ้างนี่โอ้โห อ่ะอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหตู้เย็น โอ้ ดูสินี่ เทออกมา
เก็บ
อันนี้อะไรครับ
แก้ว
หืม
ที่มีรถด้วยเหรอ
โอ้มีรถด้วยเหรอ อ่าน้องแคนเล่นรถ
กินเล่นอะไรครับ
น้องแคนเล่นรถ อันนี้กี่บาท ซื้อมากี่บาท
หนึ่ง สอง
อ่าน้องแคนโชว์เล่นของเล่นมีอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้โหเยอะแยะเลยเทออกมา อ่า อ่า โอ้โห รีวิวหน่อยอันนี้อะไรครับนกหวีด <laughs> โอ้ มีอะไรอีก มีอะไรอีก
โอ้ยก็
ครับ
ป้าหมดทำครับ โอ้ยก็
<laughs>
โอ้ยหอยนะคะ พ่อดูโทรศัพท์
ครับ อ่ามีอะไรเล่นอีก นอกจากนกหวีดมีอะไรอีก โชว์หน่อย โชว์หน่อย เล่นอะไรอีก อ่ะ ดูสิ โอ้ กองของเล่นแคนน้อยจอมกวน
จงกินน้อยจมกวน
ครับ
กองกินน้อยจมกวน
ครับแคนน้อยจอมกวน
กินน้อยจมกวน กินน้อยจมกวนครับ
<laughs>
นี่